แนวมันเข้ากัน แนวมันแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า กินเป๊กหนึ่งพอกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย มาค่ะ ลูกโดดสาวเดือนโซตายคักเลยพี่น้อง หน่วยอะ ต้มใบชะพลูมันแซ่บเลยพี่น้อง ก่อนมาจ้ะ ทำยังไงหรอ วันนี้สาวเดือนสิมาเก็บผักค่ะ <laughs> กับบรรยากาศพี่น้องล่ะ หิมะเด้นั่นค่ะ เมฆมันบังค่ะพี่น้อง ถ้าเมฆบ่บังจะเห็นวิวค่ะ วิวหิมะบ่ค่ะ หิมะเด้อจ้ะขาวๆนะ <laughs> สาวเดือนว่าสิมาเก็บผัก เก็บผักไปกินกับก้อยกับลาบพี่น้องเอ้ย ฝนตกทุกมื้อเป็นอาทิตย์พี่น้องมึงล่ะ สาวเดือนบ่มีเวลามาเก็บ เพราะมันฝนตก ออกดีเลยค่ะ อันบักบวบนะจ๊ะ ลูกบักใหญ่ทันได้เก็บอยู่ อันนั้นสิเอาแนวเด้พี่น้อง สิเอาแนว สิเอาแนว สาวเดือนสิมาเก็บผักกวางตุ้งค่ะ ผัก <laughs> กวางตุ้งทนค่ะพี่น้องค่ะ สาวเดือนแปะไม้กะว่าสิออกอีกว่าซั่น บักเขือเทศโลดพี่น้อง พู้นบักเขือเทศสาวเดือนแม่พู้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวแดดออกสิมาเก็บอยู่ค่ะ เก็บไปไว้บ่มเนาะค่ะเนาะ นี่บ่มได้เบิดเลยเด้อค่ะ มึงค่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ ลาวดกดีขนาด บักเขือเทศก่อน ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง
หอมตื่นค่ะ <laughs> หอมตื่น บรรยากาศ บรรยากาศพุ้นหิมะพี่น้อง หิมะพุ้นหิมะ หิมะ <laughs> เห็ดคือสิบ่ออกดอกล่ะพี่น้อง มันหนาว อันนี้ผักกวางตุ้งค่ะ นี่ พอได้เก็บกินอยู่ค่ะ นี่รอบที่สองนี่พี่น้อง นี่ นี่ อวบเลย นี่รอบที่สองค่ะ สาวเดือนเก็บสองรอบแล้วเนี่ย บ่แม่นเก็บสองรอบ ปลูกสองรอบค่ะ นี่มีผักอันกวางตุ้งนี่แหละค่ะ ได้กินโดน <laughs> ทนหนาวเนาะ นี่นะคะ โอ้ย ก้านงามเลยค่ะ ผักก็สิเริ่มตายค่ะ เหลือง เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ ทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนสีนะ งาม ผักกวางตุ้งข่อย ผักบุ้งข่อยตายแล้วพี่น้องเอ้ย หนาว <laughs> ผักบุ้งบ่ได้เก็บจ้อย ป๊าด ล่ะ ยอดนี้แหมคืออวบดีแท้
สวัสดีค่ะ สาวเดือนชาแนลจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนได้ก้อยจ้ะพี่น้อง ก้อยเนื้อค่ะ ก้อยเนื้อขมๆเลยล่ะพี่น้องจ้า แล้วก็ต้มแซ่บไข่หลังแม่จ้ะ ใส่มะระ ใส่มะระขมๆ โอ้ย ขมอ่อมลอมแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ ครั้งแรกค่ะ ลองต้มเบิ่งนะจ้ะ ปกติสาวเดือนนี่ต้มแซ่บใส่ดีเนาะค่ะ วันนี้ใส่มะระแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ขมอ่อมลอมค่ะ ต้มคือต้มแซ่บเลยค่ะ แต่เราใส่มะระแบบนี้ค่ะ มะระจีนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย สาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกคำอวยพรเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ แก้คาวค่ะพี่น้อง แนวมันเข้ากัน แนวมันแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า กินเป๊กหนึ่งพอกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย มาค่ะ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ผักเก็บมาจากสวนค่ะ ผักกวางตุ้งแล้วก็ใบชะพลูค่ะ ผักหนอกค่ะพี่น้องค่ะ มะระ ลูกโดด มีลิ้นฟ้าอยู่หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ ต้มน้ำต้มแซ่บแก้ร้อน โอ้ย แก้หนาว <laughs> อากาศมันเย็นค่ะพี่น้อง มีหอม โอ้ย มีแฮง <laughs> เว้าผิดเว้าถูกค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ไมค์ดังกับรถเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ซื้อไมค์มาใหม่ค่ะ ลงทุนข่อยคัก ไมค์เบิดสามสี่ห้าโตแล้ว <laughs> ก็เลยซื้อแบบไร้สายไปเลยค่ะ ซื้อแบบสายมันขาดดูค่ะพี่น้อง เวลาเราพับมันนะ มาค่ะพี่น้องเอ้ย กินก้อยแซ่บๆ ข้าวก็ติดมือดีขนาด มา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  ทำยังไง แซ่บแบบ ผักกรอบ เก็บมาจากสวน มีบรรยากาศนอกบ้านหนาวๆ ให้ดูด้วยค่ะ ลูกโดดสาวเดือนโซตายคักเลยพี่น้อง หน่วยไง ต้มใบชะพลูมันแซ่บเลยพี่น้อง ก้อย มาจ้ะ ทำยังไงหรอ ผักกาดขาวก็มีพี่น้อง แซ่บดีค่ะ ลองต้มเบิ่งนะจ๊ะ เป็นมะระ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บไข่หลังใส่มะระ แซ่บบอกต่อเนาะ คุยคำเขายังไง ปลาสดๆ ถ่ายรูป <laughs> งามค่ะ ได้ฝน ฝนตกเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง บ่เซาเลยค่ะ เนาะ ยอดอวบ สวย แล้วมักหนาวค่ะ ผักบุ้งข่อยเป็นบ่มักหนาวเลยแบบตายแล้วพี่น้อง มะระคุยไปแล้วพี่น้อง มาค่ะ ซดต้มแซ่บแบบ ต้มแซ่บใส่มะระ มีแฮง ยอด ทำยังไงหรอกเนาะ มันยังแซ่บสะใจ โดดโซตาย ยังไงมันก็สวยงามๆ ค่ะ ผักหนอก มันก็เริ่มเหลืองค่ะ มันมาไกลเนาะ ผักค่ะ มาจากไทย กระเทียม ยัดใส่ ยัดใส่ค่ะ แซ่บดีเลยจ้ะ ก็แล้วว่าอีกค่ะ ขมกับเผ็ดกับฮ้อนเข้ากันพี่น้องเอ้ย มีฟ้า ไม่ใช่มีจ้ะ ซื้อมา ซ้อน ต้นอวบงาม แห้งพี่น้อง อากาศเย็นเย็นเนาะ มันชักเย็นแน่ เขาติดมือกระบาด คำใหญ่แล้ว ตับก็มี ตับพร้อม คำใหญ่ อากาศก็เย็นเย็นเนาะ เขาติดมือ ลองวะพี่น้องเอ้ย ขมอมลอมแซ่บดีขนาด คำนี้ไปแล้วพี่น้อง ขออนุญาตกินให้หมด <laughs> สบาย ผักก็งาม เอาเลยพี่น้องจ๋า ป๊าด จะแม่นแซ่บคักพี่น้องค่ะ ก้อยขมๆ แล้วก็ต้มแซ่บๆ ใส่มะระขมๆ อ่อมล่อมค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งได้จ้ะเด้อ สาวเดือนต้มแซ่บแล้วก็เอามะระใส่ไปแทนดีเนาะค่ะเนาะ แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศมันให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซดฮ้อนๆ มันก็ส่วงเลยล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย สาวเดือนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนช่องน้อยๆ ของสาวเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบ แล้วก็แฟนเพจสาวเดือนแฟนเพจ แล้วก็สาวเดือนชาแนลนี่เด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ